ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะสายตกทุกท่านก็อยู่กับผมนะครับ BEER FISHING RELAX วันนี้ก็มาเดินคลองเดิมๆนะในหนองจอกที่ยังพอมีตัวให้ผมได้ตกนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาสักกี่แต้มก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปว่า วันเนี้ยจะโดนบ้างไหมถ้าไม่โดนก็นั่นแหละครับเรียบร้อย ไปเจอกันในคลิปครับ เซตอุปกรณ์สำหรับวันนี้นะครับก็เป็น Blackthundros ครับผม weight หกสิบสี่ยาวหกฟุตสามนะครับแบกน้ำหนักเหยื่ออยู่ที่สามกรัมถึงสิบสี่กรัมนะ Rapala แล้วก็รอกเป็น Alpha Air Tw นะครับ ไม่มีอะไรมาก สายก็จะเป็น Duraking Hexa ศูนย์จุดแปด นะครับ ช็อคหน้ายี่สิบปอนด์นะครับของ Duraking iLLUSiON มา หาตัวเลย ตัวกัวเป็นของพี่ต้านะครับต้า Fishing Lure หรือ Spinner Lure ภายในใต้แบรนด์ Spinner Lure เหยื่อ ก็เป็นสไลเดอร์ นะ เล่นเป้าใหญ่หน่อยเผื่อได้คัดไซส์ หากับข้าวนะ ต้องการเอากับข้าวจริงๆอ่ะ อีซิลนี่ก็หากับข้าวได้ แต่ตัวเล็กไม่ชอบกัดก่อนตัวใหญ่มาไม่ทัน แต่ถ้าเจอซุ้มตัวใหญ่เลยเรียบร้อยครับเสร็จอีซิลแน่นอน อ่ะย้ายหมาย เปิดขับเข้ามานะครับ มีแต่ผักบุ้งแต่ตรงนี้มันน่าตีนะขอลองตีสักหน่อย เผื่อจะเจอของดี นั่นไง กัดเลยตัวเล็ก โฉบๆนะโฉบๆเมื่อกี้ เขาซุ่มอยู่เหยื่อตกปุ๊บ มาเอานะ โหฝั่งนู้นเขาเปิดป่าแล้วอะ กัดแล้วครับ ไม่รู้อยู่ป่ะนะ ว่ายย้อนไว้ว่ายย้อนไว้ว่ายย้อน อื้อหือ หนังลองเปลี่ยนเป็นดำดิ
ลอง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 ต้องเปลี่ยนเป็นนี่ มันมีตัวเห็นแล้วแหละสวยด้วย
ดำหางแดง มีในกระเป๋าบ้างไหมเนี่ย มีแต่สีน้ำตาลท้องแดงลองดีกว่า
ชอบสเต็กก็ตรงนี้ ไหนไหนตัดปั๊บ เอาเอาเลย เบียร์จัดปาร์ตี้ขวาซ้ายหรือขวาวะขวานี่หว่า
ฮะ
จัดปาร์ตี้จัดปาร์ตี้
อยากเห็นหน้าเห็นตา
ยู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 
ขึ้นแล้วขึ้นน้ำแล้ว
มอสคาราบาวส่งมาหน้าร้านขวดหนึ่ง คาราบาวส่งมาหน้าร้านขวดหนึ่ง
ของแตกแล้ว
ลูกคอกเมื่อวานคอกเบลเลอร์
อุ้ยติดไว้พี่ ติดมากับถุงปุ๋ยอ่ะ เอาหลุดหลุดหลุด
หลุดแล้ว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 
โอ้โหติดแล้ว ติดแล้ว
หนึ่งสองสามเอาผม
อุ้ยติดอีก
เอากระทะป่าผักบุ้งมีแต่เสร็จ
เจ้านาย
ขอบคุณครับ
อุ้ยเข้ามุมปาก
ครับครับ
ไม่ใหญ่ยายป๊อกป๊อกป๊อกเท่าแขน
เดี๋ยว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 
ได้แค่นี้ก็มีผัวได้แล้วตัวแค่นี้
โอ้ โอเคแล้ว
ได้แล้วโอเค
ปองปอง ปอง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 นู่นไงนู่นไงนู่นไง
นั่นโอ้โหนี่
อืม
นี่ก็สินี่คือ ครึ่งโลแล้วเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
นะ ครึ่งโลแล้วเนี่ย ให้อยู่ไหน
โอ้ปลายางครับ
นะ ตัวนี้ขนาดมันไม่ตีแบบนี้
ผมตีคอกนะแต่ตัวนี้ไม่น่าใช่ในคอกนะครับเพราะว่าคอกมันขึ้นจีบกลางคอกไปแล้ว
เขาอยู่กลางน้ำคู่
ใช่
โอ้ย
อันนี้ปลากอตะลิง
ไอ้ตัวเนี้ย น่าจะมารอกินลูกปลาเขาจะมากินลูกคอกเขานะเนี่ยตัวเนี้ยแสบแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยแน่นอนเลยเนี่ยอย่างนี้แน่นอนเอาเลย
เรียบร้อยตัวนี้เก็บนะครับ
เอาครับรู้เรื่อง
เก็บดิเก็บดิ เก็บ
เอาขอ present เหยื่อหน่อย นี่ชื่อช่องเขาก็น้ำเบียร์ Fishing Relax ครับผมกลุ่ม Facebook ก็ เอส เอส อาร์ Street Fishing อ่ะนะ
มา
present นะนะหนึ่งสองสาม
มาโอ้ยมันกระดกลิ้นมันกระดกลิ้นนิดนึง นี่ครับ อีซิลตาหวานนะ จะตีปลาคอกปลาคอกไม่กัดไอปลาจอนกัดแทน ตัวใหญ่ด้วยปลาจอน <laughs> อันนี้แสบจะรอกินลูกเขา
ไอ้นี่แสบไอ้นี่แสบจะจะไปกินลูกคอกเขา
โดนเขาถังได้กับข้าวแล้ววันเนี้ย
โอ้ไม่ถ้าไม่เอาไม่เอาไม่ให้ผมนะ
ครับ โอเคครับตัวนี้ก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปแล้วก็เข้าถังไว้นะครับไซส์ประมาณ สี่ขีด
สี่ห้าขีดมีแน่
อืมประมาณสี่ขีด
แสบแสบแสบไอ้นี่แสบ
แสบดักเฝ้าเลยนะ
เออ
ดักเฝ้าเลยทีแรกนึกว่าพวกพ่อแม่มันแต่เห็นแล้วว่าพ่อแม่มันขึ้นจิบแล้วกลางคอก
อืม ขึ้นจิบอยู่กลางน้ำอันนี้กัดลิ้มลิง
อืม อันนี้กระลิมลิง ก็เรียบร้อยอะ ไปถ่ายรูป
กัดทุกคนยกเว้นกู อย่า
มันติดกิ่งอันนั้นอะ
กัดแม่งทุกคนยกเว้นกู มันเห็นคนปะวะแอบมันดิ เมื่อกี้เหมือนกาดมามันจะกัดเลยนะ มันกัดแล้วแหละแต่มันกัดไม่โดน เอาไหม สี่ห้าขีดมีแน่
ตัวใหญ่หลุดหมด
พาไปเข้ากลุ่ม
เจมดูสายวิ่งดิ
ฮะ
ดูสายวิ่งดิ
กัดแล้วเหรอ กัดว่าอะไรแม่งลมชัดๆตัวแรกใหญ่ๆเห็นตัวเลย ห้าตัวละจ้าห้าตัวละจ้า เร็วๆหน่อยดิครับ รอบก็เร็วนะครับทำไมช้าจังอะ เรียบร้อย ปลากัดสับดิ เอ้า ผ่านเลย
ยี่สิบปอนด์กู
ขอสายพี่อี
ขาดได้ไงอ่ะ
ผมมันกัดไง
มึงกลืนถึงเหรอ
ไม่มันพาไปพันเสาปูนไม่เห็นเหรอ ไปไปไป ทำใจซะน้องๆ
อีหยังวะ
ลงถ่ายรูป
ตรงนี้ตรงนี้
ผมแม่งกัดโคตรแรงอ่ะเนาะ กัดเอาซะตกใจเลย เอาสีดำมาใช้มั่งดิ
ดำแดงเหรอ
ได้
ฟังไงวะ
เอาไปใส่กรอบรูปปลากัดกี่เกิด
มีอีกนะที่บ้านอ่ะ
ฮะ
มีอีกรุ่นเก่าอะสีส้ม
มือเอารุ่นใหม่ดิ
อ๋อ
สวย บ้านคนทำใหญ่ใกล้ๆแค่นี้
สายฟลูออโรคาร์บอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จริงก็ไม่เชื่ออีกเหมือนเดิมนะครับ มันติดป้ายไว้แล้วนะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าได้ยังไง ก็หน้าอะไรสายของมัน ที่เงินไว้
ดูผมเกี่ยวเกี่ยวยาง
ยี่สิบสองปอนด์ครับหน้าสามสาม
เกี่ยวไว้งั้นเหรอ
อะ
มันฉีกข้างนะเว้ยเวลาปลากัด
สายครับ
ข้างชอบแตก
แต่ลาลาวัดมันติดง่าย
อ๋อ
โอ้โหดูมันมา
จะรอดหรือเปล่า
โอ้ หางโบกหางโบก
คือเท็กซัสอะเท็กซัสอะตกเมื่อไหร่ก็ได้นี่ นิดนึง
ปู
ปลาคลองนิดนึงนี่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 
โลสองได้ไหม
ไม่ถึง
โลหนึ่ง
ก็เผื่อโลเป๊ะด้วย
โลเดียว
ประมาณ
เก้าขีด
เออ ตัวยังใหญ่แต่น้ำหนักอย่างน้อยอ่ะ
เจมทำอะไรอ่ะ
สไตล์ปลาเจมนะครับเป็นแบบนี้
นี่นี่ ใส่ใส่ปากเลยใส่ปากเลย
เดี๋ยวแม่งคนละไซส์เลยว่ะไอ้นี่กินได้เลยเนี่ยอ่ะหย่อนแล้วเนี่ยพอดี โอ้โห
คือถ้าจำนวนนะแพ้เจมอ่ะอืมแต่ถ้าน้ำหนักอ่ะผมสู้ตายอ่ะอ๋อ
นี่ถ่ายตอนนี้ด้วย
เนี่ยคือไซส์ที่ไอ้เจมชอบตก แต่เนี้ยไซส์ที่ตามหา โอ้โห ตัวแม่งไอตัวใหญ่นี่กินได้เลย
โอ้ดูดิ
ไป
ไปปล่อยน้อง
ถ่ายรูปยัง
เดี๋ยวแคปเอา
อืมเดี๋ยวแคปเอาเดี๋ยวแคปเอานะอันนี้ได้
เอาขอขอรูปสวยๆหน่อยจะได้ไอ้นี่กดไว้ตอนแคป เฮ้ยเอาก็นั่นแหละถ่ายก่อน
อืม มันจะเฮฮาเสมอเมื่อเรามาเดินเท็กซัส
โอเค
เรียบร้อย
บากัดฝั่งนี้ครับวัดฝั่งโน้นนะ
เกม
เอาเป็นว่าปลารวมพวกผมยอมนะ
ยอมต้องยอม
จะดูไซส์ดิมันมันเจอแต่เอาแต่ไซส์เนี้ย
นะ เนี่ยเรายืนกันอยู่ตรงนี้กับนะเบียร์สองคนเนี่ยอืมดูเราดูเขาหิ้วมา
อืม อืมมันเอาแต่ไซส์นี้จริงๆไอเจมอ่ะ
ใส่ตบเด็กอะ
เออ
ดุกดิกดุกดิกดูข้างแก้มมาอีก เออ
โอเค
เฮีย
ปล่อยน้อง
สี่ตัวยังไม่ถึงขีดเลยเนี่ย
อืม แม่งตัวละสามกรัมสี่กรัมเองมั้ง
เฮ้ยปากใหญ่อยู่
เออ
อะไรนะ
เอาเลย
อืม เจมส์ครับปลาโคตรใหญ่เลยครับเจมส์ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับปลาโคตรใหญ่เลยครับ
โอ้โห เฮีย คอกเหรอ
เดี๋ยวปล่อยถ่ายรูปก่อน
เฮียแล้ว ไงอ่ะยกดิ
นอน
จับสายได้ปะอุ้ยเข้าเต็มปากไม่เป็นไร สายรู ยกเอาดีกว่า
ยกเอาเลยนะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันติด stopper อะ
โอ้โห
ติด stopper
เฮียละโอ้โหปล่อยสายดิ อุ้ยตะปู
เอ้า
อุ้ยตาบอดเหรอ
มันเข้าตาดิ
เอายัง เอายัง
จับช็อคนะ
อุ้ย
อุ้ยขาด
โอ้โห
ไอ้เจมส์
เฮีย